Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมีนัดกับคุณพล <laughs> สามีก๊อฟแก๊ปเองไม่รู้ว่าเขาจะรับก๊อฟแก๊ปเป็นภรรยาหรือเปล่าต้องไปถามเขาตอนนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะน้องพล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ใช่ภรรยาของน้องพลหรือเปล่าคะ
ถ้าอยากเป็นก็ก็ได้ครับ
ทิปทิปวันนี้ค่ะพี่ก๊อฟแก๊ปมาวิดีโอคอลหาน้องพลเนี่ยเกี่ยวกับแรกเริ่มของการเข้าวงการบันเทิงนะคะได้ข่าวว่าเป็นเดือนคณะวิศวะด้วยที่ลาดกระบัง
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่ามีแววตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมความหล่อของเราเนี่ย
คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือคือจริงๆผมเจอกับผู้จัดการนะครับตั้งแต่ช่วงม
ค่ะ
ห้า แล้วก่อนที่จะเรียนมหาลัย
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ
ครับ
เดินสายประกวดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ชนะเยอะไหมคะ
มีที่สามบ้างชมเชยบ้างขวัญใจช่างภาพบ้างแต่เวทีสุดท้ายผมได้ที่หนึ่งครับผมแล้วก็เลิกประกวดเล้ย
เอาเอ ยนี่ถ้าเกิดไปเวทีที่พี่ก๊อฟแก๊ปเป็นกรรมการนะให้สิบสิบสิบตลอดเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดนะ
และหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เข้ามาที่ช่องสามใช่ไหมคะกับละครเรื่องแรกสายลับจับแอบด้วยได้บทเป็นบทใครคะ
เป็นพันทิตครับผมเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ครับก็ตื่นเต้นนะครับคือผมยังจำความรู้สึกเอ่อตั้งแต่ฉากแรกได้อยู่เลยว่ามันคือแบบห้าสี่สามสองเฮ้ยบทอะไรอ่ะลืมหมดแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
ค่ะ อ่ะ ก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีกับการเป็นนักแสดงช่องสามเนาะอันนี้ต้องไปเรียนการแสดงอะไรมาเยอะไหมคะกว่าที่จะได้เริ่มเล่นละคร
ผมก็เรียนเป็นแบบเรียนพื้นฐานของการแสดงมาแล้วก็ลุยหน้าเซตเลยครับ
แล้วละครที่ทำให้น้องพลมีชื่อเสียงมากแล้วก็เป็นพระเอกเรื่องแรกเลยคือตราบาปสีชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ครับของพี่ไก่ครับคือทั้งตื่นเต้นแล้วก็แบบทั้งกดดันด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกด้วยแล้วก็บทค่อนข้างที่จะยากด้วยครับตอนนั้นก็ทำพีสิทอยู่ด้วยตอนปีสี่ก็เป็นอะไรที่แบบหนักมากๆสำหรับตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ แต่ไม่น่าจะหนักมากมั้งถอดเสื้อตลอดเลยอะ
ครับเอาตัว <laughs> เอาตัวอย่างเดียวเลย
น้องพลค่ะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันเรื่องละครเรื่องต่อๆไปจากตราบาปสีชมพูนะคะพักสักครู่ค่ะ
ได้ครับ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กันต่อกับคุณน้องพลพระเอกของเรากับละครเรื่องอื่นๆล่ะจะมีเรื่องอะไรนั้นล่ะก็ตามไปเมาส์กันเลยครับ
เบรกที่สองนะคะก็ยังอยู่กับน้องพลเหมือนเดิมค่ะเมื่อกี้ได้พูดถึงละครที่เป็นพระเอกเรื่องแรกแล้วตราบาปสีชมพูหลังจากนั้นมีเรื่องอะไรอีกคะน้องพล
เรื่องเพลิงพรางเทียนครับเรื่องฟากฟ้าคีรีดาวเรื่องพราวมุก
ค่ะ ค่ะ ชอบมากฟ้าฟ้าคีรีดาวเพราะว่าคุณร้องเพลงประกอบละครด้วยแล้วก็หน้าคุณเหมือนพี่นกฉัตรชัยมากเรื่องนี้ดิฉันดูตลอด
ครับผม อ่า อ่าขอบคุณครับใช่ครับผ้มแล้วก็เป็นแบบบู๊เต็มตัว
โอ แล้วก็มาเรื่องล่าสุดเนาะพราวมุกใช่ไหมคะกระแสดีเหมือนเดิม
ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยครับผมที่แบบรอแล้วก็คอยสนับสนุนผลงาน
ในอนาคตเนี่ยยังมีละครเรื่องอะไรบ้างให้แฟนๆทางบ้านได้ติดตามบ้างคะ
ก็มีเรื่องเก็บแผ่นดินครับเรื่องคู่เวรคือตอนนี้ใกล้ที่จะปิดกล้องแล้วอีกไม่นานก็น่าจะได้ชมกัน
ค่ะ คู่เวรคุณเล่นกับใครคะน้องน้องแพทริเซียป่ะคะ
ครับ ใช่ครับแพทริเซียครับ
น้องแพทริเซียเดี๋ยวเขาทำอะไรก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าเขาเกิดสนุกไหมอะได้ร่วมงานกับน้องแพทริเซียค่ะ
ใช่ครับทำ สนุกครับผมคือเราก็เคยเจอกันเรื่องแรกเรื่องสายลับจับแอปเนี่ยแหละครับแต่คือเราก็ไม่ได้เล่นคู่กันแต่คือเราก็รู้จักกันอยู่แล้วแต่พอได้เล่นเรื่องเนี้ยเล่นคู่กันก็รู้สึกว่าแบบเป็นเพื่อนที่แบบแกล้งกันตลอดเวลาทั้งนอกจอแล้วก็ในจอ
ค่ะ บทที่ได้รับในเรื่องเนี่ยคู่เวรเนี่ยคือแบบแนวไหนครับ
เป็นคนดีอะครับเป็นคนดีนั่นคือจะเป็นคนที่กวนๆด้วยแต่กวนหน้าตายอะไรเงี้ย
น้องพลค่ะวันนี้ค่ะคุยยังไม่จุใจเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก๊อฟแก๊ปจะมาคุยต่อเกี่ยวกับเรื่องงานดนตรีดีกว่าที่น้องพลชื่นชอบนะคะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราขอคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะน้องพล
สวัสดีครับ
Bangkok Gossip กระซิบ